บ นาบ้านสวนสุวิภาครับพบกันเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ มาแต่งโคกทุเรียนเล็กนะครับ ต้นเล็กต้นประมาณหกสิบเซนนะครับ อ่า
อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีสามเดือนนะครับ ถอนหญ้าออกแบบนี้นะครับ ผม ตามผมไม่เอาตาม YouTube นะครับว่าอย่าเหยียบโคนมันอย่าถอนหญ้านะครับผมถอนนะครับ แล้วผมจะใส่พีทมอสตัวนี้ นี่พีทมอสนะครับ นี่เนื้อพีทมอสนะครับ เนื้อพีทมอสของเราเป็นแบบนี้นะครับนี่ใส่โคนมันเลยครับ เหมือนขุยมะพร้าวเนี่ยอินทรีย์วัตถุนะครับ เติมเข้าไปเลย นะครับช่วย ไม่ให้ดินแน่นนะครับตัวนี้ นะครับช่วยไม่ให้ดินแน่น เอาเติมทับถมในส่วนของพวกใบไม้เสียใบไม้ไปเลยนะครับ นี่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็อัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นโคกลักษณะนี้ เราจะเติมออกมาเรื่อยๆนะครับเติมออกมาเรื่อยๆ นี่ลักษณะนี้เลยนะครับ
ใช้สายเคเบิลไทเลยนะคะ
อันนี้คือ ใช่ครับ นี่เสร็จแล้วครับ หนึ่งโคกนะครับเนี่ย การใส่ปุ๋ย ต้นนี้ต้นเล็กมาดูต้นใหญ่ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับ ต้นใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ เอาหญ้าออก อ่าเติมด้วยอินทรีย์วัตถุ ในส่วนของ พีทมอสอีสานนะครับหรือจอกจอกจอกที่อยู่ตาม ตามบึงตามคลองนะครับ
จอกแหน
จอกแหนไม่ใช่แหนจอก จอกที่เป็น จอกแหน
เออจอกแหน
อ่า หรือประมาณนี้นะครับ
ที่อยู่ตามน้ำนะคะที่เป็นขยะในน้ำนะคะ
ตามน้ำครับส่วนส่วนมาก จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เห็นไหมครับรากเขา โผล่แล้วนะครับ รากเขาโผล่ออกมาแล้วนะครับนี่รากลอยแล้วนะครับ เสริมขาไปแล้วสองขานะครับตัวนี้ต้นก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ครับกดไลค์ติดตาม ช่อง YouTube บ่าวภูไทสาวญ้อแล้วก็ Facebook ตวิทย์มงคลครับสวัสดีครับ